คนที่ฟังอยู่นะครับ แล้วก็คนที่ฟังอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมโดนคดี112ทั้งหมด ไม่แน่ใจว่า4หรือ5ใบ เพราะว่ามันเพิ่งมีใบใหม่มา แล้วใบใหม่ไม่แน่ใจว่าเป็นการฟ้องอันเดิมหรือเปล่า ตอนนี้ผมโดนคดี112ทั้งหมด5ใบ ถ้ารวมคดีการเมืองอื่นๆก็น่าจะรวมประมาณ10กว่าคดี รวมน่าจะมาก ประมาณ12คดีที่โดนทั้งหมด อันนี้จำรายละเอียดไม่ได้ แต่ที่น่ากังวลก็คือมาตรา112อันนี้เล่าคร่าวๆ แล้วไอ้ประเด็นที่โดนน่ะ มันค่อนข้างที่จะไร้สาระมาก เช่นการพูดถึงเรื่องของ
เชื่อกูแต่แรกก็จบแล้ว
6 ตุลา เช่นการพูดถึงเรื่องของรัชกาลที่7 แต่ผมโดนฟ้องด้วยมาตรา
ตรงกับใจผมเลย
112 ทั้งที่เรื่องเหล่านี้คือเรื่องราวในประวัติศาสตร์ แต่ว่าก็ยังโดนกล่าวหาว่าหมิ่นประมาทสถาบันกษัตริย์ ทั้งที่กฎหมายมาตรา112ไม่ได้คุ้มกันอดีตกษัตริย์ คุ้มกันแค่กษัตริย์องค์ปัจจุบัน ไอ้อย่างเงี้ยมันคือแค่ผมเล่าเบื้องต้นไม่ต้องรู้อะไรเลย มันไม่ชอบธรรมตั้งแต่ต้นแล้ว หรืออย่างวันนี้มีข่าวว่าคนที่พูดว่า
เดี๋ยวพี่ no limit เดี๋ยวพี่แชท no limit ใส่เทเฟนทอ
คนที่พูดนี่คนที่พูดนี่ เขาพูดว่าไม่มีจะแดกในรัชกาลที่10
ถือป้ายถือป้าย
คนเขาถือป้าย แล้วทุกวันนี้
ไม่มีอนาคตในรัชกาลที่10
เขาสู้คดีมานาน ทุกวันนี้ยกฟ้องตำรวจอัยการฟ้องมาได้ไง ไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยมันคือปัญหา
ผมรู้แล้วก็พวก
คือคุณใช้กฎหมายกันแบบ
ป้านกธีรดาอะไร
ผิดผิดถูกถูก
ทุกคนน่ะเป้าหมายเดียวกับผม
มัน คุณพอมันมีชื่อคำว่าหมิ่นกษัตริย์ มันเลยทำให้ดูว่าเอ้ยเขาทำเรื่องรุนแรงหมิ่นกษัตริย์ แต่คุณไปดูข้อความไปดูข้อเท็จจริงอะหลายๆคนที่โดนมาตรา112มันคือการกลั่นแกล้ง คุณพูดเรื่องรัชกาลที่7แล้วคุณโดน112ได้ไง คุณพูดเรื่อง6ตุลาคุณโดน112ได้ไง อันนี้มันคือความไร้สาระมากๆที่มี และหลายๆคนก็ถูกยกฟ้องไป แต่ยกฟ้องยังไม่จบ เดี๋ยวอัยการ จะยื่นอุทธรณ์ต่อไหม ขณะที่เขาโดนยกฟ้องไปแล้ว แต่เขาก็ยังต้องสู้คดีต่อ และเราก็ไม่รู้ว่าคำตัดสินที่ออกมามันจะเป็นคุณต่อคนที่โดนคดีหรือเปล่า อันนี้แหละคือปัญหา จริงๆแล้ววันนี้ผมตั้งชื่อคำว่าความยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่าน เพราะผมอยากให้มองว่า
นี้ยังไปยืนตรงหน้าศาลฎีกาอยู่ป่ะครับ
ไอการนิรโทษกรรมเนี่ยมันเป็นหนึ่งส่วน
อ๋อ
ของการพัฒนาประเทศทำให้ประเทศมันเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นทำให้ประเทศมันยุติธรรมมากขึ้น คำว่าความยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่านมันคือความพยายาม ทำให้ เกิดความยุติธรรม ในสภาพที่ประเทศกำลังจะเปลี่ยนไปสู่ประชาธิปไตย แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเรียกว่าเราอยู่ในประชาธิปไตยได้หรือเปล่า ผมก็เลยคิดว่าปัจจุบันเนี่ยเรากำลังเปลี่ยนจากประชาธิปไตยจอมปลอมแล้ว ไปสู่ประชาธิปไตยที่จอมปลอมน้อยลงนิดนึง คือเป็นรัฐบาลเดิมเพิ่มเติมเพื่อไทยเข้าไป เพราะว่าถ้าเราไปดูวิธีการใช้งบประมาณไปดูวิธีการใช้อำนาจหลากหลายเนี่ยมันค่อนข้างไม่ต่างเอาเป็นว่าสาระสำคัญเนี่ยผมคิดว่าการที่เราจะทำให้ประเทศเนี่ยมันก้าวไปข้างหน้าแล้วไม่ถอยหลังไม่มีรัฐประหารอีกไม่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนประชาชนอีกไม่มีการฟ้องคดีที่มันไร้สาระแบบนี้อีกอ่ะผมคิดว่ามันมีอยู่ประมาณ5ข้อที่ผมเตรียมมานะครับก็
ที่คุณบอก
ข้อหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือการสถาปนาความยุติธรรม คือการทำให้คนที่รังแกประชาชนคนที่ทำรัฐประหารต้องติดคุก แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ใหม่เลย ย้อนไปง่ายที่สุดผมไปค้นทวิตเตอร์พรรคเพื่อไทย
ชอบกลุ่มใต้
ผมพิมพ์คำว่า
เขาตอบโจทย์อ่ะ
ยกเลิกนิรโทษกรรมตอนปี 64พรรคเพื่อไทยเคยบอกว่าจะยกเลิกนิรโทษกรรมคณะรัฐประหาร ก็คือคสช.เพื่อให้สามารถดำเนินคดีกับคนที่ทำรัฐประหารได้ เมื่อปี 64เพื่อไทยพูดแบบนี้ผ่านมาปี
กระด้างกระเดื่องต่อมัน
66จิรายุบอกว่า คุณประยุทธ์เป็นผู้ใหญ่ไม่สมควรจะไปแตะต้อง มันรู้สึกว่าจริงๆแล้วหลายๆพรรคที่เขาพูดกันน่ะเขาจะสถาปนาความยุติธรรมจริงๆจะเอาคนที่ทำผิด มาติดคุกจริงแต่ว่าทุกวันนี้ทำไมมันหายไปหมดเลย อันนี้แหละคือเบื้องต้นที่สุดถ้าเราไม่อยากให้ประเทศไทยวนลูปอยู่กับการรัฐประหารการมีทหารแทรกแซงการเมืองเราต้องหยุดวงจรนี้คือเอาคนที่ทำรัฐประหารเข้าคุกได้แล้ว ประยุทธ์ ประวิตรอนุพงศ์ หรือย้อนไปถึงรัฐประหาร 49 ทำไมคนทำรัฐประหารไม่เคยโดนข้อหาล้มล้างการปกครองแต่พรรคก้าวไกลโดนล้มล้างการปกครองทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไอ้คนพวกนี้ทำไมไม่เคยโดนล้มล้างการปกครอง
องคมนตรีเลย
แล้วพวกนี้ทำไมถึงได้ดีอ่ะ
ดูเอาแล้วกันทำอะไรมันได้
นี่แหละทำให้ประเทศไทยไม่เดินหน้านี่แหละคือการไม่ยอมสถาปนาความยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่านถ้าทำเรื่องนี้ไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นๆเลย อีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญมากก็คือการปฏิรูปกลไกรัฐ ก็คือการปฏิรูปทหารและปฏิรูปตำรวจ
เกลียดมันมากเลย
แต่ทุกๆพรรคที่หาเสียงบอกทุกพรรค25
แม่ผม
ล้านเสียงที่
คือเขาเป็นนางแบบ
อาจจะได้เป็นรัฐบาลแต่กลายเป็นรัฐบาลที่มันไม่ได้ตั้งขึ้นมาเนี่ยทุกพรรคหาเสียงว่าจะปฏิรูปตำรวจและปฏิรูปทหารแต่
เขาจะมีแนวความคิดว่า เนี่ยกลับสู่เหมือนเดิมแล้ว
สิ่งที่เกิดขึ้น ไม่มีอะไรเลยและทุกๆวันนี้ดูเหมือนว่าการปฏิรูปกองทัพจะไม่เกิดขึ้น
ก็ควรจะจบได้แล้ว
คนที่โจมตีกองทัพมาตลอดทุกวันนี้กลับกลายเป็นว่ากลายเป็นพวกเดียวกับกองทัพไปแล้ว
เพื่อไทยกลับมาใน จุดเดิมที่เคยเป็นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราควรจะจบได้แล้วให้ผมคิดอย่างเงี้ย
อีกประเด็นหนึ่ง คือผมคิดว่า ถ้า จะคืนความยุติธรรมให้จริงๆเนี่ย สุดท้ายแล้วอ่ะมันควรจะชดเชยศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับผู้ที่ถูกโดนรังแกคนที่ถูกคดีการเมืองคนที่ถูก เราต้องรู้ให้ได้อะว่าม็อบจริงๆแล้วง่ายที่สุดเลยวันเฉลิมอ่ะ วันเฉลิมที่โดนอุ้มหายไปอ่ะใครทำ ทุกวันนี้เรายังไม่รู้เลยมีคนโดนอุ้มหายเยอะหลายคนในประเทศไทยหลังจากการรัฐประหารทุกวันนี้ความเป็นจริงแค่ความเป็นจริงนะ เราได้แต่พูดกันในข่าวลือว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะแต่เราไม่รู้เลยว่าความเป็นจริงมันคืออะไร เนี่ยที่ผมพูดมาเนี่ยสุดท้ายแล้ว เขายังไม่ได้รับคืนความศักดิ์ศรีที่เขาถูกกระทำเลยอ่ะครอบครัววันเฉลิมได้อะไรหรือยังกับสิ่งที่เขาถูกกระทำ ผมมาแต่ผมพูดมาทั้งหมด3ข้อนี้ผมก็รู้สึกว่าโอเคเรายังไกลห่างกับพวกนี้มากปฏิรูปกองทัพไม่ทำแล้ว สถาปนาความยุติธรรมคืนความจริง สิ่งเหล่านี้คงไม่เกิดขึ้นในรัฐบาลนี้เราเข้าใจได้ เราเข้าใจได้ในข้อจำกัดของรัฐบาลที่มี
มีแนวคิดว่า
แต่
จะมาเคลื่อนไหวต่อทำไม
สิ่งหนึ่งที่จะทำได้และจะทำได้ทำให้สังคมเนี่ยมันก้าวข้ามความขัดแย้งได้จริงๆเราไม่สามารถก้าวข้ามความขัดแย้งได้ถ้าเรามัวแต่บอกว่า มัวนี่ จะไปทำให้ขัดแย้งอีกแล้วเหรอแต่พวกคุณอยู่ในอำนาจพวกคุณไม่สนใจเราเลยพวกเราโดนรังแกโดนฟ้องคดี ทุกวันนี้มีโอกาสจะติดคุกทุกวัน พรรคที่เราต้องการให้ตั้งรัฐบาลร่วมกันตั้งรัฐบาลไม่ได้แบบนี้คุณจะบอกให้ก้าวข้ามความขัดแย้งมันก้าวข้ามความขัดแย้งได้ยังไงอะ เหมือนแบบพวกคุณเสวยสุขในอำนาจ
ลูกน้องทักษิณพวกเดียวไม่เอา
ทักษิณได้กลับบ้านทักษิณได้ความยุติธรรมในวงเล็บคำถาม แล้วคนที่โดนคดีทุกวันนี้มีใครได้ความยุติธรรมแบบทักษิณบ้างอะ
ใช่
ผมไม่มีปัญหานะกับการที่คุณทักษิณเนี่ยจะได้รับสิทธิ์แบบนี้แต่ว่าผู้ต้องหาคนอื่นไม่ได้คนโดนคดีทางการเมืองคนอื่นไม่ได้มีแค่ทักษิณคนเดียวจนทุกวันนี้คนอื่นเขาเรียกว่าทักษิณคือนักโทษเทวดา แล้วอย่างนี้จะเรียกความยุติธรรมได้ยังไงผมเลยคิดว่า
ต้มเลยนะ
พรรคเพื่อไทยผมไปฟังพรรคเพื่อไทยเคยพูดคุณเดีย
เคยคุยกับพี่
เขาชื่ออะไรนะชื่อจริง
ยะ
ขัตติยาสวัสดิผลคุณเดียพูดในเวทีบอกว่าจะนิรโทษกรรมถ้าก้าวไกลเสนอไป
พี่เก๋กับพี่เล็ก
วันนี้คุณเดียลืมหรือยังทำไมวันนี้สิ่งที่ออกมาผมเห็นแต่กรรมการแต่ไม่เห็นท่าทีเลยมีเพื่อไทยบอกตลอดว่าไม่อยากสร้างความขัดแย้งใหม่
มา
คุณจะไม่ให้เขาขัดแย้งได้ไงรัฐบาลที่เขาคาดหวังก็ไม่ได้คดีการเมืองก็ไม่ช่วย มันจะก้าวข้ามความขัดแย้งยังไงเมื่อคุณจับเขาเข้าคุก
บางครั้งผมไม่ได้มายืน
คุณจับเขาเข้าคุกแต่ ฝั่งของคุณรอดกันหมดเลย
ตอนยืนศาลฎีกา
คุณจะเรียกมันว่าความยุติธรรมเหรอ
ไม่ค่อยมา
คุณจะบอกว่าก้าวความขัดแย้งยังไงในเมื่อ
ลุงดอนครับ
มันอยู่แค่กับพวกคุณมันอยู่แค่กลุ่มชนชั้นนำนิรโทษกรรมที่เกิดขึ้นมาตลอดในประวัติศาสตร์ไทย
มีโอกาสมีเวลาว่างผมก็จะมา
คือนิรโทษกรรมที่ไม่เห็นหัวประชาชนคือนิรโทษกรรมที่อยู่กันแต่ในชนชั้นนำนิรโทษกรรมโดยคณะรัฐประหาร หรือพูดให้ตรงที่สุด แม้กระทั่งรัฐบาลประชาธิปไตยในสมัยยิ่งลักษณ์ ก็เกิดจากการดีลของชนชั้นนำและหักหลังประชาชน นิรโทษกรรมเหมาเข่งเกิดจากอะไรเกิดจากการดีลระหว่างชนชั้นนำ เราต้องพูดกันให้ตรงที่สุด หลายคนอ้อมแอมแอมไม่กล้าพูดนี่แหละคือความจริง นี่แหละคือความจริงคุณไปดูเลยมันมีหลักฐานชัดเจนอยู่มันมีข่าวหลุดอยู่มันมีคลิปเสียงหลุดอยู่ว่าคุณทักษิณไปดีลมาในตอนนั้นทำให้เกิดนิรโทษกรรมเหมาเข่ง ผมเลยบอกว่านิรโทษกรรมที่มันผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันคือการคุยกันของชนชั้นนำแต่มันข้ามหัวประชาชน แล้วสิ่งวันนี้เนี่ยง่ายที่สุดเลยเราไม่ขออะไรที่มันต้องกระทบกระเทือนต่อชนชั้นนำแล้วนะ ปฏิรูปกองทัพเรารู้แล้วว่าคุณยอม เพื่อให้คุณทักษิณได้กลับบ้าน คุณยอมไม่แตะคุณไม่แตะต้องตำรวจคุณไม่แตะต้องเรื่อง112แม้ว่าคุณจะหาเสียงว่าแก้112ก็ตามเราเข้าใจได้ทุกอย่างเลย แต่อย่างน้อยถ้าคุณอยากให้ความขัดแย้งในประเทศเนี่ยมันลดลงบ้าง มันไม่ต้องเผชิญหน้ากันบ้างคุณจะให้เขาไม่ขัดแย้งได้ไงในเมื่อเขาจะต้องติดคุกอ่ะ คุณจะยอคุณเศรษฐาไปพูดบนเวที UN บอกว่าประเทศไทยกำลังกลับเข้าสู่ประชาธิปไตยแต่ภายใน4ปีถ้าสมมติคุณเศรษฐาอยู่ครบเราจะมีนักโทษการเมืองติดคุกอาจจะเป็น100 คน ประเทศประชาธิปไตยแบบไหนมีคนติดคุกเยอะขนาดนี้อ่ะ คุณกล้าไปพูดได้ยังไงประชาธิปไตยอ่ะ
น้องตุ๊กตา
เราเลยขอสิ่งที่ง่ายที่สุด นิรโทษกรรม
อ๋อน้ำมันเครื่องในสำนักงาน
มันไม่กระทบกระเทือนอำนาจต่อคุณเลย มันกระทบอะไรอ่ะอำนาจกองทัพก็ยังเหมือนเดิม แล้ว มันเป็นก้าวแรกที่จะให้ได้ถอยกันคนละก้าวคุณบอกให้เราถอยให้เราไม่ไปพูดเรื่องที่มันก่อให้เกิดความขัดแย้งแต่คุณยังไม่แก้ปัญหาที่มันมีเลยอ่ะ คุณจะบอกว่าประเทศเป็นประชาธิปไตยแต่คนติดคุกเยอะขนาดนี้เหรอมันใช่เรื่องปกติเหรอ มันไม่ใช่ยุติธรรมที่ยุติธรรมแต่คุณทักษิณคนเดียวดิ เราพูดตรงๆเพราะว่าตอนนี้คุณทักษิณได้ ไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียว แต่ว่าสิ่งที่เราได้อะเรายังไม่ได้รับความยุติธรรมเหมือนที่คุณทักษิณได้เลยอ่ะ เราอยากให้คุณทักษิณได้แต่มันก็ควรได้กันหมด แล้วกระบวนการหลังจากนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องพูดคุยกัน มันจะได้ให้ประเทศมันเดินหน้าสักที มันไม่มีประเทศที่ปกติประเทศไหนหรอกที่คนใช้สิทธิเสรีภาพพูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่กลับต้องติดคุก มันง่ายที่สุดเลย คุณอยากก้าวข้ามความขัดแย้ง คุณก็ต้องคืนความยุติธรรมให้กับคนที่โดนปัญหาด้วย และหลังจากนั้นกระบวนการอื่นเราค่อยมาถกเถียงกันต่อไป เราจะปฏิรูปกองทัพยังไง เลือกตั้งครั้งหน้า ง่ายสุด คุณหาเสียงไว้ด้วย คุณหาเสียงหลายเรื่อง คุณทำไม่ได้เราเข้าใจคุณ เราเข้าใจเพื่อไทย เพื่อไทยมีหลายส่วนที่มีข้อจำกัด และถึงแม้ว่าจะเป็นดีลแต่มันก็เข้าใจได้ว่าสุดท้ายแล้วด้วยข้อจำกัดแบบนี้ มันเกิดขึ้นได้ แต่คุณช่วยเหลือเราสักหน่อย ก่อนหน้านี้คุณช่วยเหลือเรามาตลอดเลย คุณรับลูกข้อเสนอ สมัยก่อน เราเสนอยกเลิก112คุณก็รับลูกบอกว่าเราจะไปแก้ไข112ในสภา ทุกวันนี้หายไปไหน ไปค้นหาคำหลาย ๆ อย่างทุกอย่างในเพื่อไทย มีข้อเสนอเดียวกับที่ข้อเสนอประชาชนเหมือนกันเกือบหมด อาจจะรายละเอียดไม่ชัด แต่ เพื่อไทยก็เสนอ ทุกวันนี้คุณลืมไปหมดแล้วหรอ ถ้าคุณลืมผมไม่ว่า ขอเรื่องเดียวนิรโทษกรรมให้บ้านเมืองมันก้าวไปข้างหน้าสักที มันจะก้าวไม่ได้เลยอะถ้าคุณยังติดหล่มอยู่กับเรื่องนี้ ก็ ฝากทุกคนนะครับที่อยู่ณที่นี้แล้วก็ดูอยู่ในออนไลน์นะครับ ช่วยลงชื่อนิรโทษกรรม ส่งเสียงให้รู้หน่อยว่าเราต้องการก้าวข้ามความขัดแย้งจริง ๆ ไม่ใช่วนเวียนอยู่ในความไม่ยุติธรรม ไม่ใช่แค่นิรโทษกรรม ไม่ใช่แค่รอดกันแค่ชนชั้นนำอยากให้ประชาชนรอดด้วยขอบคุณครับ
มันยังไม่ถึงเวลาบิ๊ก <laughs> โอเคครับ ขอบคุณบิ๊กครับ ก็เห็นบิ๊กบอกว่าจะจับเวลาตัวเองจะพูด 15 นาที มันยังเหลืออีกนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไร ถ้าอยากพูดอะไรทั้งสองท่านถ้าอยากพูดอะไรพูดอีกได้เลยนะ ผมไม่ได้เป็นพิธีกรนะฮะผมมาพูดเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ถามอะไร เพราะผมมีเรื่องต้องพูด <sighs> ผม เตรียมมาอย่างนี้นะครับ ขอเล่าเรื่องถึง คน3คน ที่อยู่ในเรือนจำตอนนี้ ซึ่ง บางคนก็ มีชื่อเสียงอยู่บ้าง บางคนก็ไม่มี